วิ่งแล้วงานนะทีนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอาไม่ออกโดนแมวคุบ ไปนะ
โอ้โห โอ้ยมันเร็วมากเลย มันมีรองเท้าคู่สีเหลืองอยู่คู่หนึ่งของลูกหรือเปล่าหรือว่าของยุ้ย
ใช่มั้ง
ฮะ
ใช่มั้ง
เดี๋ยวพ่อไปหาดูพ่อเห็นแว๊บ
เอ้ยไปเร็วปล่อยดิ อ้าปล่อยเขานะ ดึง ดึง ของใครไม่รู้ ของย่อแหละ เอามาวางไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอาวงแตกเอากลางวงเลยฮิฮิว ฮิฮิว ฮิฮิว ว้า